ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกายเหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา
สวัสดีค่ะ คณะครูสมาธิรุ่นที่ 30 ติงสโมวิสุทธิธรรม สถาบันพลังจิตตานุภาพ 44 อุบลราชธานี
ที่ท่านชุบชีวิต
ไม่อยากบอกเลยว่าดีใจขนาดไหนนะคะ เพราะว่า 6 เดือนมา ที่ผ่านมา 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ปลื้มทุกครั้ง ดีใจทุกครั้งที่เห็นทุกท่านเดินเข้ามา มองแล้วรู้เลยว่านั่นคือเพชรเม็ดงามของพระอาจารย์หลวงพ่อ นะคะ ทุกท่านคือเพชรเม็ดงามของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรทุกคนนะคะ เพราะว่าการมาเรียนครูสมาธิเนี่ย ใครจะทิ้งพลังจิตไม่ได้นี่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกไว้นะคะ ใครจะทิ้งพลังจิตไม่ได้ พลังจิตจะต้องติดตามไปตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงนิพพาน ถ้าหากว่าใครทอดทิ้งพลังจิตเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อนั้นจะล้าหลังไปก่อน นะคะ สิ่งนี้ ต้องเก็บไป จดจำไปตลอดชีวิตของเราอะนะคะ พูดไม่ออกเนาะเพราะว่าดีใจ ดีใจบอกว่าดีใจ ที่เห็นทุกท่านเนี่ย จบแล้ว สำเร็จแล้วในภาคทฤษฎี ยังก็เพียงแค่เดินธุดงค์นะคะ นั่นคือจบที่แท้จริง การที่เราได้เข้ามาเรียนที่นี่นั้น ครูในฐานะของผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ 44 นะวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ คณะ อาจารย์ที่มาสอน สิ่งที่ ขออนุญาตนะคะ ขอขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอขอบพระคุณ พระครูปลัดมงคลวัฒน์ ผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพและคณะคณาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้มาช่วยพวกเรา ที่สาขานี้แม้ไม่มากนัก ในรุ่นนี้นะคะที่มาจริงๆแล้วก็มี16ท่านนะคะ17ท่านรวมทั้ง17ท่านรวมทั้งตัวดิฉันเอง ซึ่ง พูดได้ว่าสอนมากที่สุดนะถ่ายทอดมากที่สุด ทั้งรุ่น30เนี่ยมากที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าคนบอกว่าอยู่ไกลเหลือเกินอุบลราชธานีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมาจ่ายเลยค่ะทั้งสอนและสอนแทนรวมทั้งหมด50วิชา50วิชาใช่ไหมฮะ มีแต่คนพยักหน้านะ ใช่ไหมพยักหน้าแต่ไม่เบื่อกัน ทุกคนตั้งใจ จากการมาเรียนทั้งหมด120คนสมัคร150คนอนุญาตให้เรียน120คนก็จบ120คนน่าภูมิใจนะคะตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นความปลื้มใจอิ่มเอมใจเหลือเกินอีกครั้งหนึ่งนะ พูดอย่างไรดี พูดได้ว่ามีความสุขที่สุดที่ท่านจบ มีความสุขที่สุดที่ลูกศิษย์ทุกคนจบ มีความสุขที่สุดที่ทุกคนได้เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร มีความสุขที่สุดที่พวกเราได้เรียนแล้ว รู้ทฤษฎีปฏิบัตินะ ตรงนี้ พูดอย่างไรดี พูดอย่างไรดีนะ พูดอีกครั้งหนึ่งว่าขอยกย่องทุกท่าน ที่ ได้มาเรียน ยกย่องขอบคุณทุกท่าน ที่ปฏิบัติตาม กฎกติการะเบียบวินัยของสถาบันทุกสิ่งอย่างนะคะ และเรียนกันอย่างมีความสุขจะเห็นว่าตอนเช้ามาเนี่ยทุกคนมาถึงแล้วใช่ไหมคะ 7:30 บางคนมาถึงแล้วหลายคน 8:30 มาถึงแล้ว 9 โมงเต็มเพียบ ยังไม่ค่อยมีเลยที่ว่ามา 9 โมงกว่า เต็มชั้นตลอดนะคะ แล้วคนจะกลับก่อนก็ไม่มี เรียนกันอย่างตั้งใจถ้าจะไปไหนก็มีบ้างในบางครั้งเช่นมีงาน ด่วนๆในช่วงก่อน 4 โมงก็จะขออนุญาตตามระเบียบขั้นตอนไม่มีใครฝ่าฝืนระเบียบวินัยเลยนะคะรุ่นนี้ขอยอมรับนะคะ รับจริงๆเพราะฉะนั้น ทุกท่านโชคดีใช่ไหมฮะได้เรียนจน จนสอนตนเองได้อะว่าอย่างนั้นเถอะนะและพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย ท่านบอกว่าทุกคนที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อแล้วเนี่ยอนุญาตให้ไปสอนผู้อื่นได้เมื่อจบแล้วใช่ไหมฮะ ท่านเป็นพระสงฆ์องค์เดียวใช่ไหมฮะที่อนุญาตครูสมาธิของท่านเนี่ยไปสอนผู้อื่นได้นะตรงนี้ เราได้สอนตนทุกวันเรามีความสุขทุกวันมีโอกาสสอนผู้อื่นได้นะคะเป็นมหากุศลอย่างยิ่งของทุกท่านนะคะ ขอบอกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ในการที่เราได้มีโอกาสเข้ามาณที่นี้เนี่ย ทุกคนเป็นยังไงคะ จิตเรายกระดับขึ้นมาสูงแล้ว ก็ขอฝากทุกท่านนะคะ ฝากทุกท่านว่าเมื่อมีพลังจิตแล้วต้องมีเมตตาตนเมตตาผู้อื่น สิ่งที่ไม่ควรลืมเลยคือต้องรักตนเองและก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะ คำปฏิญาณ5ข้ออีกเหมือนกันจงจำเสมอนะคะช่วยกันสร้างกุศลให้งานหลวงพ่อ ก้าวหน้าต่อไป แล้วก็ทำเพื่อใคร ปฏิบัติสมาธิเพื่อใครจริงๆและปฏิบัติสมาธิเนี่ยไม่ใช่เพื่อใครนะถ้าดูจริงๆแล้วใช่ไหมคะเพื่อให้ตนเองมีความสุขถ้าทุกคนมีความสุขแล้วเนี่ย แบ่งปันผู้อื่นได้ใช่ไหมช่วยตนเองได้ก็ช่วยผู้อื่นได้นะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นขอฝากนะคะฝากอีกครั้งหนึ่งว่าตราบใดที่เราช่วยกันทำนะคะช่วยกันทำและยินดีรับธรรมธรรมของธรรมะยินดีรับธรรมะตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงด้วยความรักรักทุกท่านรักทุกคนนะคะ รักทุกคนอยู่กันมาเนี่ยเป็นลูกพ่อเดียวกันนะ รักกันไว้ พระอาจารย์หลวงพ่อสอนเสมอว่า วันที่ดิฉันเข้าไปเรียนครูสมาธิหลักสูตรอาจารย์ศาสมาธิชั้นสูงพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเวลาเจอกันนั้นขอให้ถามกันว่า จบ รุ่นไหน เพราะว่าจะทำพ่อนี่จะมีความสุขมากเลยถามว่าจบรุ่นไหนจะได้รู้ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องใช่ไหมฮะ เห็นไหมคะคำสอนนิดๆคำนี้แต่ว่ามากมายเหลือเกินมีคุณค่ามากมายเหลือเกินนะคะก็ฝากพวกเราทุกท่านไว้ และก็ขอให้รักกันนะคะ ลูกพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยจะไม่ทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันไม่ใช่ลูกของท่านไม่ใช่ลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะทุกท่านนะคะ และขอขอบพระคุณที่วันนี้ มีหลายท่านบอกว่าอาจารย์คะขออนุญาตมอบดอกไม้ให้อาจารย์ด้วยเถอะ จริงๆแล้วน่าจะมอบทุกคนที่มาสอนนะได้ติดต่อประสานงานไปแล้วทุกท่านติดงานนะคะ ก็วันนี้ก็มีแต่อาจารย์คนเดียวนะก็รับทุกสิ่งทุกอย่างไว้สิ่งที่ดีนี้แล้วก็จะส่งผ่านต่อไปให้กับผู้ที่ไม่ได้มานะคะคณาจารย์เหล่านั้น ก็ความสุขนี้ความรักนี้ ขอฝากทุกท่านและก็ขอน้อมรับความสุขความรักทุกสิ่งอย่าง ไว้ด้วยให้ตนเองด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ครูบาอาจารย์ไม่เคยทิ้งศิษย์ ท่านยอมอุทิศ สอนศิษย์ด้วยใจ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี มีชีวิตที่สดใส ให้เราก้าวไป จดจำไว้แต่สิ่งดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัว เมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดิน ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกาย เหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดี เพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัว เมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดิน ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ครูบาอาจารย์ไม่เคยทิ้งศิษย์ ท่านยอมอุทิศ สอนศิษย์ด้วยใจ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี มีชีวิตที่สดใส ให้เราก้าวไป จดจำไว้แต่สิ่งดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกาย เหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดี เพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัว เมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดิน ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป